สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะครับว่าทางการสหรัฐได้บรรลุข้อตกลงกับจีนในเรื่องของการเร่งรัดการส่งแร่ rare earth ให้กับสหรัฐอเมริกาตามรายงานของทำเนียบขาวสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันเป็นส่วนหนึ่งในความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศที่ยุติสงครามการค้าระหว่างกันก่อนหน้านี้จีนได้มีมาตรการตอบโต้ภาษีศุลกากรของสหรัฐด้วยการจำกัดการส่งออกแร่หายากหลายรายการให้กับสหรัฐอเมริกาต่อมาสหรัฐและจีนได้มีการหารือที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยจีนให้คำมั่นว่าจะยกเลิกมาตรการจำกัดที่ไม่ใช่ภาษีแก่สหรัฐที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวของสหรัฐเปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐและจีนได้ตกลงกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเข้าใจร่วมกันในกรอบการทำงานเพื่อบรรลุตามข้อตกลงเจนีวานั่นก็คือแนวทางในการเร่งรัดการส่งแร่ rare earth มายังสหรัฐอเมริกาอีกครั้งทางด้านฮาวเวิร์ด ลุตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐกล่าวว่าจีนนั้นจะมีการส่งแร่ rare earth ให้กับสหรัฐหลังจากนั้นสหรัฐก็จะยกเลิกมาตรการตอบโต้ต่อจีนด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐก็บอกว่าจีนและสหรัฐได้มีการลงนามข้อตกลงการค้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าข้อตกลงดังกล่าวเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับอะไรอย่างไรก็ตามการรายงานล่าสุดถือเป็นความคืบหน้าทางการค้าสำคัญระหว่างสหรัฐและจีน ทั้งนี้จีนมีมาตรการรัดกุมอย่างมากในการส่งออกแร่ที่มีความสำคัญที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในเชิงพาณิชย์และการทหาร โดยขอให้ผู้ซื้อแร่จากจีนต้องรับประกันว่าแร่ที่ซื้อไปจะไม่ถูกนำไปใช้ในภาคการทหารของสหรัฐซึ่งกระบวนการตรวจสอบดังกล่าวทำให้การออกใบอนุญาตล่าช้าขณะที่ข้อตกลงเจนีวาประสบปัญหาจากการที่จีนนั้นออกข้อจำกัดในการส่งออกแร่หายากทำให้รัฐบาลสหรัฐออกมาตรการตอบโต้จีนด้วยการควบคุมการส่งออกซอฟต์แวร์ออกแบบเซมิคอนดักเตอร์อากาศยานและสินค้าอื่นๆไปยังจีน ต้นเดือนมิถุนายนจีนได้กลับมาอนุมัติใบอนุญาตให้มีการส่งออกแร่ rare earth ให้กับบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่สามแห่งของสหรัฐอเมริกาเป็นการชั่วคราวและต่อมาโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่ามีข้อตกลงกับจีนในการให้จีนนั้นส่งออกแม่เหล็กและแร่ rare earth ให้กับสหรัฐเพื่อแลกกับให้สหรัฐอนุญาตให้นักศึกษาจีนเข้าเรียนในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันนั้นมีรายงานข่าวว่าเออร์ซูลา ฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปก็เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าสหภาพยุโรปนั้นได้รับข้อเสนอการค้าฉบับล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาแต่ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเสนอของสหรัฐอย่างไรก็ตามครับเออร์ซูลา ฟอนเดเลเยนกล่าวหลังการประชุมสุดยอดผู้นำสหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมว่าตอนนี้สหภาพยุโรปนั้นกำลังประเมินข้อเสนอของสหรัฐแต่ยังไม่ตัดตัวเลือกใดออกไป สหภาพยุโรปพร้อมที่จะทำข้อตกลงกับสหรัฐแต่ในขณะเดียวกันนั้นก็พร้อมรับมือความเป็นไปได้ที่อาจไม่มีการบรรลุข้อตกลงที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามสหภาพยุโรปนั้นจะปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองทั้งที่สหรัฐและสหภาพยุโรปมีการเจรจากันหลายครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่โดนัลด์ทรัมป์ได้หันไปให้ความสำคัญกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและอิหร่านรวมถึงการเจรจาการค้ากับจีนมากกว่ากับทางด้านสหภาพยุโรปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ